ตายกันหมดเลยตายกันหมดเลย
ไปแล้ว รถไฟมาไปแล้ว
เขาเจอแล้วเขาเจอของจริงแล้ว
ไกลมานอนอยู่นี่ปะ
อุ้ยเกือบล่วง
ไอ้แม็กล่วงไอ้แม็กเกือบล่วง
ไม่ล่วง
ไอ้เหี้ยเก่งล่วงไอ้เหี้ยเก่งล่วง
กูเกือบ
เอ้ยไม่ล่วงสักคนวตาเนี้ย
เย็ดเจ้แจ่มปะล่ะ
จริงเอ้ย
เอ้ากดผิด
เอาไอ้แม็กไปไหน
แจ่มปะล่ะแจ่มปะล่ะอุ้ย
กดคิว
เอ้า
อุ้ยอุ้ยยา นี่มีปัดด้วยเออ
ไอ้เหี้ยกดผิดไปกดคิว cover ตรงไม้ไม่ติด
แล้วจะไปยังไงอ่ะ
เออแล้วไปยังไงอ่ะ
ปีนรถได้ไหม
ปีนได้ไหมโอ้ยรถระเบิดรถระเบิด
เฮ้ยรถระเบิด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 
ให้มันระเบิดก่อนถ้าค่อยไปอ่ะ
เอ้ยมันยิงโดนป่ะเนี่ย
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย เหี้ยกูเกือบเลย
หน้าทิ่มเลย
ไอ้เหี้ยทีมกูหลับตายิงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ถึง ตายเลยเยอะ สวัสดีครับผมไวโซเน่และตอนนี้อยู่ในเกม GTA กับผมและทีมงานคุณภาพ
เจ็ดเก
ใน
สัตว์พูดชื่อไม่ถูก
<laughs> ในเรือรถเดดลัน ไป โอ้ยลืมตั้งทีมมาล้านด้วยที่เอ็กซิสดูด้วยกันแน่
ตั้งหรือไม่ตั้งค่าเท่ากันอ่ะ
สี่คนพอดี
ไม่วะ
เราได้ 5 คนด้วยวะ
เฮ้ย
อยู่
มันกี่คนวะ
ต่อ
5 ต่อ 4
กัน 5-4 เหี้ยมาได้อยู่ได้อยู่
โคตรโหด
แล้วอีกทีมหนึ่งคนหนึ่งไม่เล่นนะ
ตาย
เอออีก
โอ้ย เออ
เออ
จะอะไรนักหนา
เดี๋ยวเสียงแม่งเข้าคลิปนะกูบอก
ไปดูใน YouTube เลยนะเนี่ยเสียงเนี่ย
ไปแล้วเฮ้ยจะเกาะกลุ่มกันดิ
ไปแล้วโว้ย เฮ้ยอย่าเกาะกลุ่มกันอีกใช่มันยิงยังไง
เฮ้ย
อ้าวตายเลย
ก็โดนเนี่ย
มีใครเคยเล่นยังวะ
ไปก่อนแล้วกัน
ทีมนั้นอะ
ไปแล้ว
ไปรูปไปแล้วเหมือนกัน
เยอะกูไปแล้วเหมือนกัน ไปแล้วกู
ดูแล้วน่าจะยังไม่เคยนะ
เออยังไม่เคย
อุ้ยเอ้ากูล้ม
ไปแล้วกูวิ่งแล้วกู เอาอีกเก่ง
เอามาชนถังทำไม
เออ เดี๋ยว ฝั่งนู้นเขาทำไมไม่
ไม่ใช่กู
เขาไม่
ยิงดิ
ไม่ยิงไม่อะไรแล้ว
ยิงเรา
อ้าวฝั่งนู้นทำไมไม่ยิงอะ อุ้ยอุ้ยว่าแต่
อุ้ยนี่ไง
ยิงแล้ว
บอกยิงเลยเว้ย
ยิงแล้ว
กูตกอีกแล้วตรงนี้กูตกตลอดอะ เหี้ย
กูตกด้วยเลยเนี่ยกูทับไอ้เก่งเนี่ย
ไม่เคยจะตรงอ่ะกูอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห กูตกด้วย
กูตายเพราะไอ้เก่งตรงนี้หลายรอบแล้วเนี่ย
หมดแล้วมั้งเนี่ย หมดแล้ว
กูยังไม่เห็นใคร
เดี๋ยวใช้เร็วไปไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกทีเลยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ทีมกูชนะโดยที่ทีมนั่งกินมาม่าอยู่อะ
เออ
งงเหมือนกันกูแพ้ได้ไงเนี่ย
ใช่ แบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชนะแบบ
ลุย
ลุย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 
ไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ย
เอ๊ะทำไมเขาวิ่งออกมาคนเดียว ตายแล้วมั้ย
ตายเลยไหมล่ะ ฮะนี่เรียบร้อย <laughs> ตายเปล่าไม่ตายเปล่าเฮ้ย
ตายหรอก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวเฮียรถบัง เอ้า
เอาไปค้างไปค้าง
เอาไอ้เหี้ยตก
ไม่ให้ตกตายเว้ย
สวย
เอา ชนะแล้ว
ยิงขาเว้ย
สวย
มีปัญหาชนทีมตัวเอง
หากับกูนี่แหละ
ไปก่อนเลยไปก่อน
มาเดี๋ยวกูเปิดเอง
ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไปก่อนไปก่อน
ก่อนไปก่อนไปกัน
ไปก่อนเว้ย
แย่งกัน
ก่อนเว้ย
ไปก่อนแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยเป็นไงล่ะเอาใครตกอ่ะ
อุ้ยเหี้ย เอาบิน ไปแล้วสอง
บักเดียว กลับละ
อ้าว
อ้าว
ออกไปแล้วสาม
แล้วใครอยู่นู่นอะบอลปะ
กู
ไอบอล
มาดีมา
เดี๋ยวไปดิมึงไปก่อนไปก่อน มันไม่กล้ายิงหรอก
พ่อมันไหลมา
ฮะท่อไหนวะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
ไปก่อนเลย
เออเดี๋ยวกูก็ไปตกที่เดิมอะ
<laughs> เออตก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 
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะอุ้ยโดนยิงโดนยิง
เยี่ยบอลวิ่งเกือบตก
อุ้ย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 บอลเออ
เอานั่นไงโดน
เรียบร้อย
โดนยิง ตั้งเดลี่โอ้โห
บอลตายแล้ว
แม้ความหวังอ้าว
เอื้อ
เรา
ยังไม่ทันเกาะเลยเลย
เราแพ้อะไรง่ายๆอย่างเงี้ยเรา เออเขายังไม่เจอเขายังไม่เจอ
ไปแล้ว มีจุดที่โดดยากเลย
ลงท่อได้ไงวะ
เรายังไม่รู้ว่ามันมีทีเด็ดใช่เรา ชิวๆเราชิวๆ
เฮ้ยมึงไม่ไอสัตว์เอ้ยไม่มีใครแบ่งปืนกูเลย
เขาวิ่งอย่างวะไม่มีใครวิ่งเลยเหรอ
ยังไม่มีคนวิ่งเลย
วิ่งดี มาแล้วมาแล้ว
ต้องวิ่งแล้ว
เดี๋ยวนั่นน่ะวิ่งไปแล้วทางขวามือลองดูดิ
ไม่มี
อ่ะ
ไปดูดิทางขวาแล้วน่ะทางขวา
นี่ทางขวาเหรอ
ไอ้เหี้ยอะไร
เอาโลก
ขวา
วะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ทางขวาเหรอทางขวาเหรอ
ทางขวาโดนไปแล้วอ่ะที่
นี่ <laughs> เรียบร้อย
โอ้โหโดนขา
ไปหมดยัง
เหลืออีกคนเหลืออีกคนเหลือคน
เฮ้ย ตีเหรอ
เรียบร้อย
ไปก่อน
อู้
เออไปก่อน
เนี่ยต่อแถวเลยเนี่ยมันเลี้ยงให้แล้ว
เออต่อแถวเลย
เออ
ไป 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 ไป
อุ้ยเฉียวหัว อุ้ย
อันนี้ไปดูนะ
ทับหัวไม่ตายด้วย อู้เกือบตาย เดี๋ยว
เอ้ยถังระวังท่อระวังท่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม็กไอ้แม็กไอ้แม็ก
ไอคิว
กูตายเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาผิดนะเกือบออก
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาไอแม็ก
อะไร
ไป
เดี๋ยว แล้ว
รถไฟมา
ไอ้เหี้ย
ไปตายกันหมดเลยตายกันหมดเลย
ไปแล้ว รถไฟมาไปแล้ว
เขาเจอแล้วเขาเจอของจริงแล้ว
ไก่มานอนอยู่นี่วะ
อุ้ยเกือบล่วง
ไอ้แม็กล่วงไอ้แม็กเกือบล่วง
ไม่ล่วง
ไอ้ยี่เก่งล่วงไอ้ยี่เก่งล่วง
โอ้โอ้
กูเกือบ
เอ้ยไม่ล่วงสักคนวะตาเนี้ย
เย็ดเจ แจ่มปะล่ะ
จริงเอ้ย
เอ้ากดผิด
เอาไอ้แม็กไปไหน
แจ่มปะล่ะแจ่มปะล่ะอุ้ย
กดคิว
เอ้า
อุ้ยอุ้ยยา นี่มีปัดด้วยเออ
ไอ้เหี้ยกดผิดไปกดคิว cover ตรงไม้ไม่ติด
แล้วจะไปยังไงอ่ะ
เออแล้วไปยังไงอ่ะ
ปีนรถได้ไหม
ปีนได้ไหมโอ้ยรถระเบิดรถระเบิด
เฮ้ยรถระเบิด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 
ให้มันระเบิดก่อนถ้าค่อยไปอ่ะ
เอ้ยมันยิงโดนป่ะเนี่ย
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย เหี้ยกูเกือบเลย
หน้าทิ่มเลย
ไอ้เหี้ยทีมกูหลับตายิงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ถึง ตายเลยเยอะ
ตรงนั้นกูไม่เคยกระโดดถึงเลย
เฮ้ยรถไฟมารถไฟมา
อ๋ออ๋อ
ไอ้ตัง
อ๋อ
รถไฟไหม้อีกแล้วเหรอ
ไอ้สัตว์เลย
เหลือไอ้เหี้ยเก่งคนเดียวอีกแล้ว เฮ้ยเนี่ยเกนเน็ตแกลลิงแกลลิงเอาโอ้ย
เฮ้ย
เกือบตกไอ้สัตว์
ถั ง
ยิงถังเลยไม่ต้องไปเล็งอะไรมากมายเว้ยเพื่อนถังเลย
เออ
ไปยิงโดนวะเฮ้ยข้างหน้ามีพยาบาลอ่ะ
อ๋อ
อ้าว
เอา
อ้าว
จะถึงอยู่แล้ว
เดี๋ยว
จะชนะอยู่แล้ว ไม้แม่งอยู่กลางอากาศจะ cover อะไรวะ
เฮ้ยเหลือปืนให้กูกระบอกนึง
กูวิ่งไปตรงๆเนี่ย
แล้วเนี่ย
โอ้โห เปิดงานเลยสัตว์
เก็บสอง
เก็บหมดเลยเก็บหมดเลย เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วยิงไปยิงไปเห็นแล้วเห็นไหม
เอา
เห็นมันทะลุมา
เออ อ่ะไม่ตายตรงนี้ไม่รู้จะไปตายตรงไหนโอ้ผ่านเฉยเว้ย
แต่เขาต้องกลับมา
เดี๋ยวมันก็วิ่งกลับมา
เฮ้ย ยิงติดไม้กู
จริงตอนเนี้ย ว่ากูแค่ล้อหลอก ตกใจเล่น
โอ้ย โอ้
อ้าว
ย
อ้าว
หมด
หมดแล้วเหรอ เฮ้ยตอนนี้เราต้องชนะนะ
ใช่ไหม
มึงเหลือพื้นที่ให้วิ่งกลับด้วยนะ
หรือว่าเป็นเพราะถือมีดวะ
คิวแม่งโดนทับเต็มหัวเลยอ่ะ
อืม ตายก่อนตลอดอะไอ้สัส
ไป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 
เฮ้ย
รถไฟมาแต่ต้นเลยว่ะ
เฮ้ยเขารถไฟมาวะ สนแม่งเลย
ไฟมาก็วิ่งดิ รถไฟมาก็วิ่งดิ
เฮ้ยรถไฟมาเขาเป็นห่วงรถไฟอยู่เราวิ่ง
แน่
รถทับไปสัส
อันแน
อันนี้
่
อันแน่แน่ไม่โดนหรอกโว้ย
เนี่ย
แน่
ไปเร็วเพื่อน ระวังท่อเพื่อน
กลับ
กลับเร็วเพื่อน
กลับแล้ว กลับแล้ว
เอาเหี้ยท่อมา
ไม่เก่งมึงนี่ล่วงตลอดเลยนะมึงเนี่ย
เฮ้ย
ร่วงอะไรล่ะ
เนี่ยมันมีท่อหนึ่งวิ่งไหลรัวๆ
มึงมาดูคลิปเดี๋ยวเก่ง
ร่วงอีกแล้วเหรอ
กูว่าแล้วไง
อุ้ย เต็มหัวเลย
ไอ้เหี้ยโดดไม่ผ่าน ใครจะไปคิดว่าไม้มันจะกิ้งออก
กูงงไอ้เหี้ยแม็กไอ้เหี้ยแม็กแม่งโดดลง
เฮ้ยมีตังค์ drop ด้วยว่ะอันเนี้ย
ไม้มันตีกูออก
อ้อโดนยิงกลางอากาศ
เออเหลือมึงคนเดียวแล้ววัน
โอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงมีกูอยู่ในทีมก็ auto win เพื่อน
กูเห็นมึงโดนยิงรัวๆเนี่ย
เดี๋ยวมันก็โดดตรงนั้นไม่ข้ามเชื่อดิ
เนี่ย
อุ้ยบอล
ยังไม่โดดเลยเหี้ย
ออโต้วิน
ยังไม่ได้ทำโดดยังไม่ได้โดดเลย
อ้าวแพ้เลย
อีกทีเอาแพ้แล้ว โอ้โหเยอะซะเปล่าพวกมึงเนี่ย
5 คนเลยนะประเด็นนะ
เวลเยอะคนเยอะไอ้สัส ไม่มีประโยชน์
เยอะแต่คนคุณภาพไม่มี
เราแนะนำไว้ว่า